ออกรถ 999 บาท ออกได้ง่าย ออกได้จริง ไม่มีเครดิตก็ออกรถได้นะครับผม วันนี้เรามาอัปเดตสต็อกกัน มีรถอะไรบ้าง ไปรับชมกันเลย คันแรกกันเลยนะครับผม Honda Jazz GE 1.5 SV ปี 08 มีของแต่งอะไรบ้าง รถสีเขียวทำใหม่ทั้งคันนะครับผม ล้อแม็ก GE 37 ขอบ 15 นะครับผม ภายในรถเป็นตัว Japan แท้จากญี่ปุ่นเลยนะครับผม คันนี้ราคาอยู่ที่ 289,000 บาทเท่านั้น เหมือนเดิมครับ ออกรถ 999 บาทเท่านั้นนะครับผม ผ่อนอยู่แค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับผม มาต่อกันคันที่ 2 นะครับผม เป็น Honda Jazz GE 1.5 SV ปี 2013 นะครับผม คันนี้จะผ่อนอยู่ 6,000 กว่าบาทเหมือนกัน ของแต่งมีอะไรบ้าง แน่นอนครับ มีล้อแม็ก RPF1 นะครับผม ขอบ 15 นิ้ว รัดด้วยยางใหม่ 4 เส้น ปลายท่อเป็นปลายด้ายเสียงนุ่มๆ ไม่ดังมากนะครับผม ภายในนะครับผมเป็นเบาะผ้า มี paddle shift ให้เล่นขับสนุกแน่นอนครับผม คันนี้นะครับผมราคาเปิดอยู่ที่ 379,000 บาทเท่านั้นนะครับ มาต่อกันที่คันนี้นะครับผมเป็น Honda Jazz GK ปี 2020 นะครับผม 1.5 คันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 กลางๆนะครับผม ของแต่งมีอะไรบ้างเราไปชมกันเลยครับผม ภายนอกมีชุดแต่งโมดูโลแท้โรงงานทั้งคันนะครับผมล้อแม็กเป็น Vogue S1 สีขาวนะครับผมตัดกับสีตัวรถเลยสวยงามมาก โหลดจัดทรงที่ NPP Show Up นะครับผม ส่วนคันนี้มีไฮไลท์คือไมล์เพียงแค่ 18,000 เท่านั้นนะครับผม ไมล์แท้โรงงาน คันนี้ราคาเราเปิดอยู่ที่ 539,000 บาทเท่านั้นนะครับผม ออกรถ 999 บาทเช่นเคยนะครับ ที่คันนึงนะครับผมเป็น Honda Jazz GK 1.5 V Plus นะครับผม ปี 2016 จะผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 ปลายๆนะครับผม ออกรถ 999 บาทเช่นเคยนะครับผม คันนี้มีของแต่งอะไรบ้างนะครับผม เรามาชมกันเลย คันนี้จะมีล้อแม็ก RE 30นะครับผม สปริงเป็นสปริงโหลดนะครับผมของ Junior Concept คันนี้ภายในจะเป็นสีดำ เป็นหนังสีดำทั้งคันเลยนะครับผม แล้วก็จะมีพวงมาลัย multifunction จอ touchscreen แอร์ auto นะครับผม คันนี้ราคาอยู่ที่ 479,000 บาทเท่านั้นนะครับผม มาต่อกันที่รถยนต์ตัวใหญ่กันบ้างนะครับผม เป็น Honda Civic FB 1.8e ปี 2013 ครับผม คันนี้จะผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 ปลาย ของแต่งมีอะไรกันบ้าง มีชุดแต่งรอบคันนะครับผม สปอยเลอร์หลังทรง FD2 Type R นะครับผมสวยงามมากเลย ล้อเป็น SE 37งาน Performing ล้อเบานะครับผม รัดด้วยยางไซหลุนล้อสวยยางซิ่ง คันนี้ราคาอยู่ที่ 459,000 บาทเท่านั้นนะครับผม ต่อกันอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมนี่ก็เป็นไฮไลท์อีกหนึ่งคันหนึ่งเหมือนกันนะครับผมเป็น Civic FB 1.8 S ปี 2015 นะครับผมเอาใจสายรถเดิมดีกว่า ขับสบายนั่งสบายต้องคันนี้เท่านั้นผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 ปลายไฮไลท์นั่นก็คือคันนี้ได้เป็นภายในดำภายในดำในบอดี้หาไม่ได้เลยนะครับผมคันนี้เท่านั้นนะครับผมราคาอยู่ที่ 419,000 บาทเท่านั้นนะครับจะซื้อสดผ่อนอะไรยังไงมาคุยกันที่เราได้เลยนะครับ มาต่อกันที่รถยนต์อีกรุ่นหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือ Honda City GM6 นะครับผมรถยอดฮิตในบ้านเราเลยเหมือนกันนะครับผมคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 กลางๆเหมือนกันอันนี้มีของแต่งอะไรบ้างนะครับผมเริ่มจากที่ภายนอกกันเลยนะครับผมคันนี้จะตกแต่งในสไตล์รถ clean clean สบายตาสวยงามล้อแม็กคันนี้จะเป็น TC 105N สี Hyper Black เลขไมล์จะอยู่ที่ 140,000 เปิดราคาอยู่ที่ 430,000 บาทเท่านั้นนะครับลองมาชมตัวจริงได้ มาต่อกันที่อีกคันหนึ่งนะครับผมเอาใจสายโตโยต้ากันบ้างดีกว่า เราเริ่มที่คันแรก Toyota Yaris 1.5G นะครับผมปี 2012 นะครับผมคันนี้เป็นสีขาวเดิมโรงงานนะครับผมสวยมากเลย ล้อแม็กเป็น CE 28 นะครับผมขอบ 15 นิ้วเบิกใหม่ พร้อมยางใหม่ให้ 4 เส้นเลยนะครับผมปลายท่อซูม เสียงคันนี้จะค่อนข้างนะครับผมเพราะแน่นอนครับได้เครื่อง 500 cc หรือ 1 NZ อยากได้รถผ่อนสบายๆ คันนี้ผ่อนอยู่ 5,000 นิดๆเองลดราคาอยู่ที่ 285,000 บาทเท่านั้นเอง ผ่อนสบายๆ ได้รถซิ่ง ได้รถสวยไปใช้ นี่ก็เป็นรถยอดฮิตของวัยรุ่น Toyota Vios เป็นตัว Gen 3 นะครับผม 1.5 TRD Sportivo ปี 2015 นะครับผม คันนี้เป็นรุ่นพิเศษ เราได้ชุดแต่ง TRD รอบคัน แล้วก็มีของแต่งเพิ่มเติมด้วย มีฝากระโปรงคาร์บอนของทางมอนซาภายในจะมีDefi แล้วก็มีพวงมาลัย Nardi ให้ด้วยนะครับอันนี้เลขไมล์อยู่เพียงแค่ 60,000ครับเบาะลายสกรีน TRD ด้วยนะครับไมล์60,000 ด้วยหายากนะครับผมไมล์แค่นี้ คันนี้เราเปิดราคาอยู่ที่ 359,000 นะครับผม คันนี้ผ่อนอยู่ 6,000 กว่าๆเท่านั้นเองครับ ผ่อนสบายมากเลย ของเราออกรถแค่ 999 บาทเท่านั้นนะครับ ไม่มีเครดิตก็ออกรถได้ ขอฝากร้านของเราไว้ด้วยนะครับ Car2Friend นะครับผม ร้านเราตั้งอยู่ที่ตลาดนัดรถยนต์ 289 นะครับผม เส้นบางบัวทองสุพรรณถนน 340 นะครับผม มาง่ายครับผม search Google Map ก็ขึ้นเลย เดี๋ยวขอฝากร้านของเราไว้ด้วยนะครับผม Car2Friend ของพวกเราไว้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ